สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงของ หุ่นสวยด้วยการกินนะคะ ฟินไปกับโค้ชเจี๊ยบนะ ก็มาพบเจอกันกับเวลาบ่ายแบบนี้นะคะ วันพฤหัสนะคะ ก็เป็นรายการที่โรงพยาบาลนะคะ ที่โค้ชเจี๊ยบได้มาให้ความรู้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะ วันนี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องของ 3 พฤติกรรมที่ทำให้น้ำหนักคุณหาย ลองมาฟังดูนะคะ วันนี้โค้ชเจี๊ยบมีเรื่องของ แชร์เคสให้ฟังนะคะว่าน้องที่ทำงานนี่แหละค่ะที่เขาสามารถลดน้ำหนักตัวเองได้ 30 กิโลภายใน 1 ปีนะคะ 30 กิโลภายใน 1 ปีแล้วเขาต้องทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังไปด้วยกันเลยนะคะ บอกแล้วใช่ไหมว่าการลดน้ำหนักไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากถ้าหากว่าเราตั้งใจจริงๆนะคะ แล้วเชื่อไหมว่าพอ ลดน้ำหนักลงได้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้น้องมีสุขภาพดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้อาการที่เคยเป็นต่างๆนานานั้นนะคะ หายไปด้วยนะคะ วันนี้ใครที่มีแรงบัน มีความตั้งใจที่อยากจะลดน้ำหนักจริงๆในปีนี้ แต่ว่าทำยังไงก็ลดไม่ได้ ลองหลายวิธีแล้ว ลองมาฟังอันนี้ดูนะคะ ลองมาฟัง 3 วิธีนี้ลองดูว่ามันจะทำให้คุณลดน้ำหนักได้ง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวนะโค้ชเจี๊ยบขออนุญาตแชร์ไปก่อน 3 พฤติกรรมที่ทำให้น้ำหนักหายนะคะ ที่ทำให้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็แชร์ออกไปด้วยนะ แชร์ออกไปด้วยนะคะ แฟนคลับ FC นะคะใครที่แบ่งปันเรื่องราวดีๆ สวัสดีค่ะพี่พักขมลสวัสดีค่ะพี่สาวที่น่ารักน่ารักที่สุดในจักรวาลเลยนะคะ กดติดตามไว้นะคะถ้ามีรายการเมื่อไหร่ก็จะทำให้ เราได้มาคุยกันนะคะ ในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ แชร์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 ออกไปด้วยนะคะ แชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆของเราที่กำลังมีความตั้งใจที่อยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองอยู่นะคะ เพราะว่าอะไรก็ไม่สำคัญเท่าเรามีสุขภาพที่ดีใช่ไหม เพราะว่าเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เราดูแลเองได้ ไม่ต้องให้ใครมาทำให้นะคะ ไม่ต้องให้ใครมาทำให้นะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราตลอดเวลานะคะ อยู่กับตัวเราตลอดเวลาอ่ะมี FC ถามเข้ามาวันนี้ทำไมไม่แต่งชุดพยาบาลนะคะ วันนี้ก็คือช่วงเช้ามีประชุมนะคะ มีอบรมนะคะ ก็เลยวันนี้ก็แบบสบายๆนะคะ ก็เลย ยังไงก็คิดถึงกันอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวแชร์ไปตามกลุ่มก่อนนะคะ ใครที่เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะจ๊ะ แชร์ออกไปเลยค่ะ แชร์ออกไปนะคะ เราจะได้มอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหัวใจรัวๆเลยจ้า ขอบคุณหัวใจดวงนี้นะคะ ดวงใจดวงนี้ที่มีแต่ความรักและความจริงใจให้กันนะคะ มันก็ทำให้เรามีความสุขเนาะ ก็พี่คนอยากฟังเพลงอะไรสามารถเขียนเข้ามาได้เลยนะคะ เขียนใต้ไลน์นี้ได้เลยนะ ตอนนี้จะจัดรายการของโรงพยาบาลไปด้วย แล้วก็เปิดเพลงให้กับทุกคนได้ฟังไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของ วิชาการกันนะคะ จะเข้าสู่ช่วงของ 3 พฤติกรรมที่ทำให้น้ำหนักคุณหายไป โค้ชเจี๊ยบเชื่อว่าถ้าใครได้ฟัง3เทคนิคนี้แล้วนะบอกได้เลยว่าเรื่องน้ำหนักเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคในการทำให้สุขภาพเราดีอย่างแน่นอนนะคะมันก็จะทำให้คุณง่ายต่อการที่คุณจะลดน้ำหนักมากๆเลยอะไม่ต้องอะไรมากมายเลยแค่ปีนี้ตั้งปณิธานว่าอย่างน้อยให้รอบเอวไม่เกิน80เซนนะคะในผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายไม่เกิน90เซนนะแล้ว ครึ่งหนึ่งของชีวิตค่ะสุดยอดเลยค่ะเยี่ยมมากเลยนะคะ <laughs> นะคะโอ้ดีใจจังเลยนะคะดีใจดีใจนะคะแล้วก็ ตั้งปณิธานกับตัวเองไว้นะคะปีนี้ฉันจะทำให้สุขภาพฉันดีที่สุดแล้วก็ทำให้ฉันหุ่นสวยเสียมากที่สุดเลยเรามาปั้นหุ่นไปด้วยกันเลยนะคะเอาอีกสักหนึ่งเพลงนะคะเอาอีกสักหนึ่งเพลงนะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ฟังทุกคนนะคะเข้าสู่ช่วงรายการดีๆมีสาระกับสุขภาพนะคะเราจะมาปั้นหุ่นไปพร้อมๆกันนะคะ อีกหนึ่งบทเพลงนะคะจากน้องๆ To be number one idol นะคะรักเมื่อพร้อมนะคะแชร์ออกไปค่ะแชร์ออกไปใคร1แชร์ให้ได้เป็นเศรษฐี2แชร์เป็นมหาเศรษฐี3แชร์เป็นอภิอภิมหาเศรษฐีไปเลยนะคะ ใครร้องได้ร้องตามเลยนะคะเพลงที่โค้ชเจี๊ยบจัดในวันนี้นะคะก็จะเป็นเพลง ลูกกรุงนะคะเป็นเพลงสตริงเก่าแล้วก็เป็นเพลงยุค 90 อะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากจะฟังเพลงไหนก็สามารถที่จะกริ้งกรางกันเข้ามาได้หรือเขียนมาใต้ไลฟ์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะยินดีที่จะเปิดให้ฟังเรามามีความสุขไปด้วยกันนะคะชีวิตคนเราไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆโค้ชเจี๊ยบอยากจะบอกอย่างนี้นะวันนี้เราทำให้มันมีความสุขมีความสุขกับตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้พรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันนะคะจำคำนี้ไว้ดีๆนะว่าพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันเราไม่รู้นะคะการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกนาทีแล้วเราไม่รู้ด้วยว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราอ่ะมันคืออะไรเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะในเรื่องของคนใกล้ตัวก็โอ้โหอยู่ดีๆก็เจอก้อน อะไรนะเขาเรียกว่าเป็น เลือดคั่งเป็นเลือดคั่งในสมองนะคะเป็นเลือดคั่งในสมองแล้วเช้านี้ก็ได้ผ่าแบบไม่ใช่ว่าเร่งด่วนมากนะคะแต่ว่าก็คือคุณหมอก็รีบให้การรักษาตรงนี้นะคะก็ อยากจะบอกว่า ทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขที่สุดแล้วกันนะคะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอละนะคะแต่ว่าในเรื่องของสุขภาพเนี่ยโค้ชเจี๊ยบบอกได้เลยนะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องดูแลไม่ใช่รอให้เป็นเยอะๆไม่ใช่รอให้แบบว่าอุ๊ยใกล้จะตายแล้วอ่ะค่อยมาดูแลนะคะแล้วเรื่องที่โค้ชเจี๊ยบจะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆในวันนี้นะคะก็คือ3พฤติกรรมนี่แหละที่มันทำให้น้ำหนักหายไปนะคะแล้วก็มีเคสกรณีตัวอย่างที่อยากจะเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังว่าเอ๊ะทำไม น้องเคยหนัก100กว่าโล แล้วน้ำหนักหายไป30กิโลกรัมภายใน1ปีเกิดเหตุสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วทำไมน้องถึงมีแรงบันดาลใจในการที่จะลดน้ำหนักตรงนั้นนะคะก็เลยได้พูดคุยกันก็เลยได้สอบถามว่าเฮ้ยมันไม่น่าเป็นไปได้นะดูหุ่นน้องตอนนี้กับ ที่ผ่านมาเนี่ยคือบุคลิกลักษณะไม่เหมือนคนที่มีอาการน้ำหนักเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังไปพร้อมๆกันกับคุณผู้ฟังที่อยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ และตอนนี้ก็ออกอากาศนะคะ ออกอากาศแพร่ภาพกำลังถ่ายทอดสดไปยังคุณผู้ฟังที่อยู่ นะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ FC ทุกท่านนะคะ กดติดตามเพจนี้ไว้นะโค้ชเจี๊ยบ Healthy Eating นะคะ เรามาปั้นหุ่นสวยด้วยการกินไปด้วยกัน สรุปหลักง่ายๆเลยว่าการเกิดของ โรคต่างๆ โรคภัยไม่ว่าจะเป็นโรคติดต่อหรือโรคไม่ติดต่อทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยสรุปมาแล้วก็คือเกิดจากพฤติกรรมทั้งนั้นเลยนะคะ เกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต เกิดจากพฤติกรรมของการกินนะคะ แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือว่าเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยเกิดจากการกินล้วนๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันและก็อยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ ว่าเรื่องลดน้ำหนักเนี่ยเฮ้ยจิ๊บจิ๊บเองนะคะ ท่อนฮุกมาแล้วร้องตามร้องตาม รักเมื่อพร้อม พร้อมแล้วคอยรัก ฟังจนร้องได้ <laughs> ฟังจนร้องได้นะคะ จากน้องๆ To Be Number One Idol รุ่นที่ 4 นะคะ อีกเพลงหนึ่งที่มีเนื้อหาสาระดี เอามาเปิดให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ เดี๋ยวจบเพลงนี้จะเข้าสู่ช่วงของปั้นหุ่นสวยไปด้วยกันแล้วนะคะ ปั้นหุ่นสวยด้วยการกินแล้วนะ ขอคนละหนึ่งแชร์ค่ะ แชร์ออกไปเรียกเพื่อนๆของเราเลย FC จ๋า FC ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ สวัสดีค่ะคุณน้าที่อยู่สวีเดนนะคะนาพงศ์นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้น้ามีเวลาว่างมานั่งดูหลานไลฟ์สดด้วยนะคะ ค่ะก็จบลงไปนะคะสำหรับเพลงรักเมื่อพร้อมนะคะ ซึ่งเป็น เสียงเพลงจากน้องๆ To Be Number One Idol รุ่นที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นเพลงที่เกี่ยวกับวัยรุ่นนะคะ เป็นเนื้อหาสาระที่ดีพอสมควรนะคะ คนแต่งก็อยู่ที่ GMM Grammy นะคะ ก็เป็นนักแต่งเพลง ไทยเช่นกันนะ สาระตรงนี้ก็ทำให้น้องหลายคนได้ฟังแล้วร้องไห้ก็มีนะคะเนาะ ของบทเพลงแล้วก็เนื้อหาสาระของเพลงด้วยนะคะอ่ะมาถึงช่วงสาระดีๆกับเรื่องของสุขภาพกันนะคะ วันนี้มีเรื่องเล่าอยากจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน แล้วก็ในเรื่องของพฤติกรรม 3 พฤติกรรมที่ทำให้น้ำหนักหายไปนะคะ วันนี้ตอนมื้อกลางวันนี้แหละเอาแบบสดๆกันเลยนะคะเอาแบบด้นสดกันเลยนะคะเพราะว่า มื้อกลางวันเนี่ยเราได้ทานข้าวด้วยกันกับน้องๆที่อยู่ที่ห้องนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีการแชร์กัน มีการเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าเมื่อก่อนน้องเนี่ยมีน้ำหนัก100 กว่าโล น้ำหนักตัวเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้ก็เลยว่ามีเหตุการณ์ผ่านมาวันหนึ่ง รู้สึกเหมือนจะตายอะไรประมาณนี้นะคะ รู้สึกเหมือนกับจะตายหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้น้องได้กลับมาย้อนมาทบทวนพฤติกรรมการกิน พฤติกรรมการใช้ชีวิตของตัวเองว่า แล้ว ด้วยที่ว่าครอบครัวเป็นครอบครัวที่อ้วนด้วยนะคะก็คือลูกหลานอ้วนหมดเลยนะคะก็เลยสืบเนื่องไปแล้วทำให้ตัวเองเนี่ยอ้วนด้วยและอ้วนมากด้วยนะคะก็เลยทำให้ตัวเองมี อาการที่มันผิดปกติคือหายใจไม่ออกแล้วคนอ้วนเนี่ยสังเกตดูได้เลยนะคะว่าคนอ้วนเนี่ยจะชอบนอนกรนเขาไม่ได้ชอบหรอกค่ะแต่ว่าความอ้วนกับทางเดินหายใจที่มันถูกอุดตันไปด้วยไขมันที่มันถูกอุดตันไปด้วย อวัยวะต่างๆนะคะทำให้เขากลายเป็นคนนอนกรนแล้วอยู่มาวันหนึ่งก็คือว่า หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มคือจะตายซะให้ได้ในวันนั้นนะคะพอได้รู้ตรงนี้แล้วว่าตัวเองต้องรีบลดน้ำหนักแล้วนะภายในระยะเวลา1ปีค่ะลดน้ำหนักไปได้30กิโลและตอนนี้ก็ไม่เหลือของบุคลิกท่าทางที่เหมือนกับว่าเคยเป็นคนอ้วนมาก่อนเลยนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะนำสิ่งดีๆตรงนี้ค่ะ สู่คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ลองดูนะคะว่าสิ่งที่น้องทำหรือสิ่งที่เคสกรณีตัวอย่างเนี่ยค่ะสามารถทำได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องยากอะไรนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องปรับพฤติกรรมสักนิดนึงเลยนะคะอันดับแรกเลยค่ะก็คืออันพฤติกรรมแรกเลยก็คืองดทานแป้ง งดทานแป้งทุกชนิดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งจากขนมแป้งจากข้าวทุกอย่างเลยนะคะข้าวทุกอย่างก็คืองดทานแป้งทั้งหลายทั้งมวลนะคะไม่ว่าจะเป็นขนมไม่ว่าจะเป็นโฮลวีตอะไรอะช่วงนี้งดไปก่อนนะคะถ้าคุณมีความตั้งใจจะ ลดโรคของคุณจริงๆซึ่งผลดีของการที่เราสามารถเอาน้ำหนักตัวลงได้นะคะหนึ่งอันดับแรกเลยก็คือจะทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงแล้วก็ความดันโลหิตลดลงด้วยนะคะนี่คือเป้าประสงค์ที่เราลดน้ำหนักเพื่อเป็นการลดพุงแล้วก็ลดโรคที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองด้วยนะคะก็อย่างน้อยๆก็คือทำให้ รอบเอวของตัวเองเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยไม่ควรจะเกิน80เซนติเมตรและผู้ชายไม่ควรจะเกิน90เซนติเมตรนะคะอันแรกเลยก็คือน้องบอกว่างดแป้งทุกชนิดเลยในช่วง2สัปดาห์แรกเนี่ยก็คือว่าเอาสัปดาห์แรกเลยนะคะก็คือ ไม่กินแป้งเลยไม่กินแป้งทุกชนิดเลยนะคะคือไม่เอาแป้งเข้าปากเลยเนี่ยก็คือในที่นี้ก็คือไม่กินข้าวแต่มีสารอาหารอย่างอื่นทดแทนลดแบบว่าลดแบบไม่เหี่ยวลดแบบไม่โทรมแล้วก็ลดแบบถูกวิธีนะคะลดแบบถูกหลักโภชนาการนะคะอันที่2ค่ะก็คืองดหวานทุกชนิดด้วยขนมขบเคี้ยวขนมของหวานทุกอย่างเลยนะคะก็คืองดทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็มียังบางเคสเนี่ย จากที่เราเล่าสู่กันฟังเนี่ยค่ะเราก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของพฤติกรรมมากขึ้นนะคะว่ามีน้องอายุแค่15ปีเองนะคะทานขนมขบเคี้ยวเป็นประจำในที่นี้ไม่ขอบอกยี่ห้อแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะเป็นการพาดพิงเขามากเกินไปก็คือขนมขบเคี้ยวที่เป็นห่อห่อค่ะขนมขบเคี้ยวเป็นห่อห่อห่อละ20 บาทอะไรพวกนี้ที่มันกำลังฮิตในท้องตลาดเนี่ยคือกินทุกวันกินทุกวันกินทุกวันนะคะ15 ปีเท่านั้นแหละก็คือได้ฟอกไตเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ พวกอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยค่ะถ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปถ้าเกิดว่าทานมากไปทุกมื้อทุกมื้ออันนี้ก็อันตรายเช่นกันนะคะมันก็เป็นแป้งและน้ำตาลอีกกลุ่มหนึ่งที่สามารถเอาไปทำลายไตแล้วก็ในกลุ่มนี้แป้งจาก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยค่ะมันก็ยังมีเกลือมีโซเดียมที่แฝงอยู่ในตรงนั้นด้วยนะคะแล้วก็ พวกอะไรอะเครื่องปรุงต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ ภาวะตรงนี้ได้ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าการเจ็บป่วยด้วยโรคที่มันเกิดขึ้นอายุน้อยคุณก็สามารถป่วยได้แล้วนะคะทุกวันนี้ไม่ต้องรอว่าอายุจะเยอะๆแล้วถึงทำให้เกิดโรคนะคะมันก็เลยทำให้เรากลับมาย้อนมาทบทวนในเรื่องของพฤติกรรมการกินเรามากยิ่งยิ่งขึ้นเลยนะคะ อันที่3ค่ะอันที่3ก็คืองดทานมื้อดึกนะคะอันนี้สำคัญมากอีกเช่นกันนะคะในเรื่องของการทานมื้อดึกเนี่ยหลายๆคนที่ทำงานกะกลางคืนหลายๆคนที่ มีเวลากลางวันนอนนะคะกลางคืนกินนะคะ <laughs> กลางวันก็คือกลางวันเนี่ยไม่ได้เน้นในเรื่องของอาหารสักเท่าไหร่แต่ว่าทำงานกลางคืนฉันก็ต้องเริ่มกินนะคะอันนี้มันจะทำให้ วงจรชีวิตหรือวงจรในการปรับร่างกายเนี่ยร่างกายเขาจะไปจดจำร่างกายเขาเราจะไปจำเวลาที่กินนะคะถ้าเกิดว่าไปกินตอนกลางคืนเนี่ยร่างกายมันก็จะจำละว่าฉันเคยกินเวลานี้นะฉันเคยกินเวลานี้มันก็จะจำไปตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ากินดึกสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนั่นแหละค่ะอาการความเสื่อมของเซลล์ต่างๆมันก็จะเริ่มกลับ ทำให้ปรากฏอาการให้เราเห็นว่าร่างกายของเรานั้นน่ะเริ่มเสื่อมแล้วนะคะอันนี้ก็เป็น3พฤติกรรมที่ถ้าคุณทำได้นะ ถ้าคุณทำแล้วก็ตั้งใจทำไม่ใช่ทำได้ต้องทำได้สินะคะต้องทำให้ได้นะคะถ้าหากว่าเรามีปณิธานที่จะตั้งใจจริงๆนะคะหลายคนนะคะที่ลดน้ำหนักได้แล้วก็การนอนกรนหายไปเบาหวานลดลงความดันลดลงนะคะความดันโลหิตเนี่ยก็เป็นภัยเงียบที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าวันนี้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักตัวเองลงได้เชื่อเถอะค่ะว่าโรคทุกอย่างมันลดหายไปหมดเลยแล้วก็น้องแชร์ให้ฟังว่าคือเมื่อก่อนนี้ แน่นหน้าอกทั้งหายใจไม่อิ่มแล้วก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าใส่อะไรก็ดูไม่ดี ใส่อะไรก็แบบว่าไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่การต่างๆเหล่านั้นอ่ะหายหมดเลยแล้วก็และช่วงเวลาที่หิวเวลาที่ระหว่างวันก็คือน้องบอกว่าทานโปรตีนแทน งดแป้งงดหวานงดทานดึกก็คือทานโปรตีนแทนเพราะว่าตัวโปรตีนนี่แหละจะไปช่วยซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอของร่างกายในส่วนที่เซลล์มันเสื่อมไปแล้วนะคะอันนี้โปรตีนเราจะลงไปเติมในส่วนตรงนี้ก็คือพวกอาจจะเป็นไข่ต้มหรือว่าเป็นพวกเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันแล้วก็เป็นพวกเนื้อปลาอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็มีหลายๆวิวัฒนาการที่แบบว่าใช้ในการที่จะลดน้ำหนักคือน้องก็ยังการันตีด้วยนะว่าการออกกำลังกายก็ ไม่ได้ช่วยมากในเรื่องของการลดน้ำหนักขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการกินมากกว่าการออกกำลังกายอีกนะคะถ้าวันนี้เรามาเริ่มปรับใหม่นะคะถ้าใครเริ่มมีอาการปวดข้อเข่าแล้วเริ่มมีพุงยื่นออกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมาปรับการกินกันใหม่สักนิดนึงนะคะแล้วเชื่อเถอะค่ะว่าไม่เกิน2สัปดาห์ไม่เกิน2สัปดาห์คุณจะสามารถเอาน้ำหนักตัวของคุณลงมาได้แล้วคุณมาวัดความดันมาเจาะน้ำตาลซ้ำอีกทีหนึ่งเนี่ยรับรองได้เลยค่ะว่า น้ำหนักตัวคุณเนี่ยที่มันลงไปเนี่ยมันทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นแน่นอนและสำคัญที่สุดถ้าวันนี้น้ำหนักตัวคุณลดลงได้หน้าคุณก็จะเด็กลงด้วยนะคะเพราะว่าเซลล์ที่มันเสื่อมอ่ะมันลดลงตัวโปรตีนตัวนี้มันไปแทรกซึมตามเซลล์ต่างๆแล้วมันทำให้ ผิวพรรณเราดีขึ้นนะคะแล้วก็อาการเจ็บป่วยต่างๆเหล่านี้หายไปน้องก็ยังบอกอีกนะคะว่าระหว่างวันถ้าหิวเราก็สามารถทานได้เป็นน้ำเปล่าดีที่สุดนะคะเป็นน้ำเปล่าดีที่สุดแล้วก็ถั่วต่างๆถั่วไม่ว่าจะเป็นพวก ถั่วที่ มีโปรตีนแต่ไม่ต้องเอาถั่วที่มันมีเกลือผสมเยอะๆนะคะมันก็จะทำให้โซเดียมในร่างกายของเรานั้นน่ะลดลงได้ด้วยนะคะเป็น3พฤติกรรมที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองลองเอาไปใช้ลองดูนะคะว่าถ้าทำตามที่บอกไปแล้วเนี่ย สามารถลดได้จริงไหมก็จะยิ้มได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นมีคนที่ทำได้แล้วคุณก็ทำได้เช่นกันนะคะ เป็นไงกันบ้างคะกับ3พฤติกรรมที่สามารถทำให้น้ำหนักตัวคุณหายไปได้นะโค้ชเจี๊ยบเชื่อมั่นนะคะว่าถ้าคุณทำแบบนี้มันจะลดลงได้จริงๆนะคะซึ่งตัวเองเนี่ยก็เคยแบบว่ามีน้ำหนักตัวที่มันเกินไปเกือบจะ60แล้วนะตอนนั้น แต่ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะคะตอนนี้ลดลงมาแล้วอยู่ที่ประมาณ55นะคะแต่โค้ชเจี๊ยบก็ยังจะเอาลงอีกนิดนึงนะคะเพราะว่า ไม่อยากให้แบบว่าเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าเราก็อยากดูดีเราก็อยากมั่นใจนะคะแล้วมันทำให้บุคลิกของเราดีขึ้นด้วยนะสังเกตดูว่าระหว่างคนที่ตัวโตอ้วนอวบอ้วนๆมากๆกับคนที่รูปร่างสมส่วนเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าอันไหนดูดีกว่ากันและเชื่อเถอะค่ะว่าถ้าวันนี้คุณสามารถทำได้นะโรคภัยต่างๆก็ไม่มาเยือนคุณแล้วมันจะสามารถทำให้คุณยิ้มได้แบบมีความสุขแล้วก็คุณที่สำคัญคุณจะหน้าเด็กลงกว่าอายุจริงของคุณด้วยนะคะลองเอาไปปรับใช้ลองดูนะคะอยากจะบอกว่าสิ่งที่โค้ชเจี๊ยบมอบให้ในวันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้ทำจริงๆค่ะแล้วเรามาเริ่มฝึกไปด้วยกันนะคะฝึกการหายใจด้วยฝึกในเรื่องของการปรับอาหารฝึกในเรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างที่มันนำมาประกอบกันยังไม่อยากให้ใครป่วยแม้แต่คนใกล้ตัวนะคะก็ให้หายเร็วๆแล้วกันนะคะ <laughs> คุณน้านะคะคุณน้าก็ป่วยด้วยนะคะก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากพฤติกรรม เพราะฉะนั้นเลิกทำ3พฤติกรรมนี้โค้ชเจี๊ยบเชื่อมั่นว่าคุณจะมีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนนะคะใครอยากจะฟังเพลงอะไรก็สามารถกริ้งกางกันเข้ามาได้นะคะ หรือจะเขียนมาใต้ไลฟ์นี้ได้เลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะเอาให้แบบว่าถ้าไม่เข้าใจตรงส่วนไหน เอ้า แล้วเวลาที่หิวจะกินอะไร กินถั่วก็ได้ค่ะ กินถั่ว กินโปรตีน ขนมที่มันทำจากถั่วเหลือง ขนมที่ทำจากโปรตีนทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย คุณสามารถทานได้เลยนะคะ คุณค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะคะ ด้วยรักจากใจนะคะ ชีวิตนี้จะมีค่า ถ้าหากคุณรู้จักคำว่าให้ ให้ด้วยความรัก ให้ด้วยความผูกพัน ให้ทุกๆวันเป็นวันแห่งความสุขนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็ใส่ใจในสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงหุ่นสวยไปด้วยกันนะคะ ด้วยรักจากใจค่ะ วันนี้โค้ชเจี๊ยบไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนเลย ลองเอาไปใช้ลองดูนะคะ อย่าลืมแชร์ออกไปด้วยนะ รักรักจุ๊บจุ๊บ